ฝนไม่ได้ตกแค่บนพื้น มันตกในใจใครบางคนด้วย มีบางวันที่อากาศหม่น แล้วใจเราก็หม่นตาม ไม่ได้มีเรื่องอะไรใหญ่โต แค่รู้สึกเหนื่อยโดยไม่มีเหตุผล ฝนทำให้ถนนเฉอะแฉะ และทำให้ความคิดในหัวเดินไม่ถนัด บางคนติดอยู่บนรถหลายชั่วโมง น้ำท่วมไม่ใช่แค่ขังถนน แต่มันขังอารมณ์เราไว้ในรถคันเดิม แต่ธรรมะไม่บอกให้เราหยุดฝน มันแค่เตือนว่า อย่าจมนานเกินไป ข้างหลังเมฆหม่นยังมีฟ้า ข้างในความเหงายังมีเรา อยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้ ไม่ต้องรีบสดใส แค่ไม่หลงทางในหมอก ก็พอแล้ว ฝนทำให้โลกเย็นลง แต่อย่าให้มันพาใจเราเย็นชา ธรรมะในวันที่เสียงฝนกลบเสียงตัวเอง